มามาพี่น้อง มาเด้อมาเด้อสบายดีเด้อมาทุกคู่ทุกคน เอฟ ซี มาทุกคนทุกแรงเสียแรงใจ มากินข้าวนำแม่มอนเด้ออกไก่เด้อพี่น้องเด้อ อกไก่แม่มอนเฮ็ดเอง แก้วลวกผัก นางหลาเพิ่นลวกไว้ให้แม่แล้วเพิ่นก็เมื่อแล้ว มาแซ่บๆกันเด้อจ้า มาพี่น้องกินข้าว กินข้าวนำยายเด้อลูกหลานเด้ย <laughs> ฮะสบายดีมาทุกคนกินข้าวแลง กินคนเดียว มาแซ่บๆอกไก่ มีห้วยไข่มีหยัง ไก่ซื้อมื้อนั่นน่ะตัวหนึ่งยังไม่ได้กินหมด กินครึ่งหนึ่งมื้อนะ มื้อนี้ยังครึ่งหนึ่งกินอีก แซ่บๆ ฮะฮะ กินข้าวมีเหือมีแฮงเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหาเงินหาคำเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจเพื่อให้เข้าใจแม่มอนกับแม่มอนก็ขอบใจ ซึ่งทุกอย่าง ผู้บ่เข้าใจก็ขอบใจคือกัน บ่ฮู้เหตุและผล ได้ยินเขาเว้าแล้วเว้านำหลังเขาเนาะ บ่ผิดดอก แม่มอนถือบ่ผิดดอก บ่ฮู้เด้ เว้านำหลังเขาเขาพาเว้า แม่มอนบ่ถือผิดถือว่าคนคนนั้นบ่ฮู้จักเลยเว้านำก้นเขาซื่อๆ กินข้าวเอิ้นกันกินข้าวมาเด้อกินข้าวเด้อ กินข้าวกับหยัง คนเฮาฮักแพงกันมื้อฉะนั้นน่ะเดินทางไกลไป มาเด้อกินข้าวเด้อ ความสามัคคีเนาะ น้ำมันหลายหลาย ไขมัน ไก่พันธุ์มีแต่ไขมัน นั่งกินแบบนี้เย็นสบาย จะเบิ่นต่อไพ่ให้แม่ แจ้งสว่าง ทางหลังบ้านก็ ต่อใส่ บ่อปลา หงมัดทั้งหน้าบ้านหลังบ้าน ค่ำมาบ่มีลมสงัดตึง อาบน้ำก็ฮ้อน ตอนอาบเย็นเย็น น้ำในห้องน้ำ ยามฮ้อนแม่หมอนได้อาบน้ำเย็น ยามหนาวได้อาบน้ำอุ่นเด้อบ้านแม่หมอนเด้อ คันยามหนาวเขาก็ดูด ขึ้นจะ ใช้ซ้ำตรงอาบอุ่นอุ่น น้ำห่อนครับ น้ำพ้นลงมาเต็มห่าง ถ้ามือน้ำพ้นเขาก็เปล่งใส่อ่างเต็ม มันเย็นอยู่ห่มเนาะ อาบสำนักก้อน อันนี้ไข่ ไข่แตกข้าท้องมัน อย่าว่าสันว่าสิให้แม่มอนเด้อพี่น้องเอ้ย คนเฮามีเขตจำกัด มีอารมณ์ดีอารมณ์ร้าย คือกันนั่นแหละกับผัวเมียเนี่ย อารมณ์ดีอารมณ์ร้าย บ่สั่นกับผัวเมียบ่หายบ่ผิดกันบ่ได้ป้าได้ห่างกันเลยเนาะ คันดีนำกันตลอดสั่นมันก็บ่มีห่างบ่มีหมาย คนเฮา บ่ชั่วเสมอไปบ่ดีเสมอไป ชั่วได้ดีได้ดีได้ชั่วได้ เคยทำดีผ่านมาสุดท้ายทำชั่วก็มี เคยทำชั่วผ่านมาสุดท้ายทำดีก็มีมันเป็นแบบนั้นมันบ่เสมอไป ทุกคนมีสิ่งที่ผิดพลาด ผิดพลาดหมดทุกคน ผิดก็นับหนึ่งใหม่คนเฮาโอ้ยมันพลาดนั่น นับหนึ่งใหม่อีกเนาะ เป็นหยัง ตั้งจิตตั้งใจเปลี่ยนจิตเก่าเอาใจใหม่ ดีคน มันก็ดีได้คือกันคนเฮาน่ะสาสำนึก โอ้กูเฮ็ดไปนี่กูผิด กูเว้าไปนี่กูผิด กูเว้าอีกแล้ว มันก็ดีคนเฮา ให้อภัยกันได้ แม่มอนอยากให้ทำได้อยากด่าทำได้ก็อย่า คันมาเว้าดีนะแม่มอนแม่มอนใจอ่อนโยบเลยนะ บ่เครียด เครียดบ่เป็น สิ่งที่เคยให้กันเคยด่ากันค่ะ ลืมหมดละ บ่ได้เก็บใส่ใจ คนในบ้านแม่มอนน่ะก็มีคือกันนี่แหละคน เฮาเบิ่งแล้วมานี่แหละคุณเฮา ไปหาขุดกระปูขุดกบ ไปจกหู งูกัด งูกัดมือ ห้องตายกากาขึ้นมาในทงหน้าเอิหน้า เอ้ยบ่น้ำมันซอยเฮาแน่งูขบเฮางูขบเฮา อืมเป็นอีหยังเป็นหยังแลนใส่เราได้แบบมันน่ะ งูขบเฮา ว่าแล้วน้องเขาอยู่ใกล้นี่บ่ไปหาแฟนใส่แม่มอนนี่แหละ พาไปห้องหมอ พาไปห้องหมอหมอก็ใส่สโลมใส่หยัง ให้ เมื่อวานก็ไปบูชาเอาหวานมาทาอีก หวานกัน งูงูครบงูเห่า งูเห่าครบ ลูกเมียเพิ่นบ่อยู่ ไปตัดอ้อย คนใกล้กันเพื่อนใกล้กันใช้ นะใช้กันเนาะเบิ่งกันความดี ค่ายกค่ายาเท่าใดแม่หมอนบ่ได้ให้ใส่เลย บัวเพิ่น บัดสุดท้ายมาเนรคุณ ทำคุณด้วยโทษ บัดดีมาแล้ว พะยอง ดีมาแล้วพะยอง แม่หมอนเลยเห็นคนบ่ขึ้นดอก เห็นคนบ่ขึ้น มาเด้อบ่กินบ่เข้านะ ไปไสมา
หวานปะ
ยังดุกดิก หืม ยายกินน้ำหลัง ต้องกินนะข้าวจ้ามเห็นกินหมด
โอ้ยมันบ่เป็นไรข่าวยังไงยังบ่กินข้าวแล้วเอาแต่อาหาร
กินแต่ของกิน เขาบ่อยาก ไปกินแต่ของกินเพิ่นบ่เมื่อมนั่งหลามันนี่ เพิ่นแม่มอนอยู่นี่แหละอยู่นำ ติด บ่เมื่ออยู่เซ้อ ไก่นี่มันจะอบแล้วแซ่บ สูตรมันแซ่บๆเบิ่งนะคะ อากาศ สงัดพี่น้องเอ้ยบ่มีหัวลมโพด อืม เอาคลิปนี้กับแม่มอนลาเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ ซับสไครบ์ส่งแม่มอนพากินพาเที่ยวเลยจ้า บาย